ครับสวัสดีครับวันนี้ช่วงเช้าๆก็ พอดีมีงานโอฮอนมอเตอร์มิซูนะครับเห็นไหมครับมอเตอร์มิซูนะครับ ใช้น่าจะใช้กับงานปั่นปูนหรือเปล่านะครับฝุ่นท่วมเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำคงน้ำเข้าด้วยนะครับดูนะครับ ขดลวดก็ค่อนข้างจะเลอะนะครับแต่ยังไม่เสียนะครับเพราะของมิซูก็เขาค่อนข้างอาบน้ำยามาค่อนข้างจะดีนะครับ มิซูนะครับมอเตอร์มิซูสามแรงนะครับ นี่นะครับฝุ่นท่วมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างก่อนนะครับ ล้างแล้วก็อบนะครับ อยู่นี่อีกตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราทำการล้าง ล้างขดลวดนะครับแล้วเอาไปอบไฟนะครับ อ่ะพี่บอสเริ่มลองฉีดเลย นู่นนะครับเราก็จะใช้น้ำนะครับเครื่องฉีดล้างเลยนะครับ ล้างเลยนะครับล้างในขดลวดให้สะอาดเลยนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ พอล้างแล้วก็ใสเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ พอล้างแล้วก็ใสเหมือนเดิมนะครับเพราะของมิซูเขาค่อนข้างจะ ทำมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับค่อนข้างจะเนียบเลยครับ ก็เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างให้เกลี้ยงนะครับ แล้วก็ทำการเข้าตู้อบนะครับ อบ อบไฟนะครับ อบอุณหภูมินะครับให้ ให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ทำการอาบน้ำยาใหม่ เดี๋ยวเราทำการล้างอบ ทุกตัวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาไล่ประกอบนะครับก็อาจจะมีต้องเปลี่ยนแบริ่งนะครับ อาจจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนแบริ่งนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแบริ่งนะครับแบริ่งค่อนข้างฝืดแล้วครับ นี่นะครับ น้ำเข้าด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคือวิธี การโอเวอร์ฮอนเปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์มิซูนะครับ ก็เราก็จะทำความสะอาดให้เรียบเลยนะครับ แล้วก็ ก็ทดลองอีกทีนะครับวัดแอมป์วัดกระแส แล้วเราก็ส่งงานลูกค้าได้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม